สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพู แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คนเป็นข่าวยังอยู่กับผมศักดิ์สิทธิ์เพิ่มพนิษฐ์นะครับ แล้วก็แขกรับเชิญของเรายังคงต่อเนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ยังเป็นน้องโมธาราทิพย์ศรีดีอดีตนักยิมนาสติกทีมชาติหญิงนะครับ เราต่อไปเรื่อยๆสมัยที่น้องโมเล่นยิมนาสติกเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางไหนบ้าง
ก็จริงๆแล้วไม่ค่อยมีนะคะ คือทางสมาคมเนี่ยจะเป็นฝ่ายหา งบประมาณมาเพื่อที่จะให้เราไปแข่งขัน
ครับ
แต่ก็น้อยมากงบประมาณมาน้อยมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นการแข่งขันในประเทศไทยเนี่ยที่ส่งไปแข่งขันต่างประเทศก็เลยจะมีน้อยมีคือมีแค่จำนวนจำกัด
ครับ
เพราะว่ามีหลายยิมด้วยไงคะ
อืม ครับ
มีตั้งสี่ยิม
อืม
ก็เลยต้องแบ่งๆไปให้ครบทุกยิมด้วยค่ะ
อ่าฮะ อืมก็เลยงบก็เลยไม่ค่อยเยอะแล้วส่วนใหญ่แล้วการสนับสนุนมาจากไหนอะเอาของตัวน้องโม
ใช่ ของของโมนคือมาจากเอกชนด้วยตอนช่วงที่โมเล่นตอนนั้นก็มีไวตามิลค่ะมีไวตามิลเป็นสปอนเซอร์แล้วก็มาหลังๆก็จะมีออมสิน
ครับ อืม
ค่ะ
อ๋อเป็นพรีเซนเตอร์ไวตามิลด้วยสิเออ
ใช่
<laughs> จำได้นึกทีหลังนึกตั้งนานเอ่อเอกชนก็มาสนับสนุนเนี่ยแล้วถามนิดนึงว่าในการแข่งขันแต่ละครั้ง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมเพราะเห็นชุดนี่ก็แบบอื้อหือ ไม่น่าจะถูกนะ
เยอะ <laughs> เยอะมากค่ะคืออุปกรณ์ยิมนาสติกก็ถือว่าแพงเหมือนกันเพราะว่าอย่างเล่นสี่อุปกรณ์อย่างเงี้ยเชือกห่วงบอลคาทาริบบิ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหมดเลยปลายเท้าที่ใช้
ครับ ครับ อืม ครับ
คือทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดแต่เราก็รักด้วยไงคะ
อือฮึ อือฮึ
<laughs> เราก็เลยยอม
อืมแล้วอุปกรณ์เหล่านี้ซื้อซื้อที่ไหนในเมืองไทยมีขายไหม
เมืองไทยไม่มีค่ะต้องอันนี้ถ้าเป็นอุปกรณ์ของแท้นะคะคือเมืองไทยจะมีแค่อุปกรณ์แบบของปลอมซึ่งสามารถเล่นได้แต่ไม่สามารถเข้าแข่งขันได้
ครับ อ๋อเพราะว่าน้ำหนักอะไรต่างๆไม่ได้มาตรฐานอ๋อ
ใช่ น้ำหนักไม่ได้ใช่ค่ะคือต้องมี เอฟ ไอ จี
ครับ
ติดป้าย เอฟ ไอ จี เท่านั้นนะคะถึงจะสามารถแข่งขันได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆแพงไหมครับอันไหนแพงสุดในห้าห้าอย่างเนี่ย
แพงสุดน่าจะเป็นบอลค่ะ
อืม
บอลเพราะว่าอาจจะแบบเห็นบางคนสีชมพูสีส้มแล้วก็มีกากเพชรแล้วก็เป็นแบบลายๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแพงตามระดับ
ครับ อ่า อ๋อ
ราคาไปมีหลายระดับค่ะ
หนักไหมครับลูกบอลที่เราถือ
ไม่หนักนะคะ
เบาใช่ไหม
แต่บางคนที่ไม่เคยถือก็บอกว่าหนักเหมือนกันนะคือเราก็เลยไม่รู้ว่าคนนอกมองยังไงอะค่ะ
อ่า เหรอลูกบอลนี่ราคาเท่าไหร่
สามพัน
โอ้โหขั้นต่ำสามพัน
ขั้นต่ำ ใช่ถ้าเกิดมีพวก แอปพลิเคชันพวกกากเพชรอะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นมา ก็จะ ห้าพัน
ห้าพัน
ถึงหกพันเลย
โอ้โหก็ลูกนึงก็เกือบหมื่น
ใช่
แล้วอายุงานมันเยอะไหมครับบอลลูกเนี่ยใช้ได้สักกี่ครั้งกี่ปี
น่าจะไม่เกินสองปีอะค่ะเพราะว่ามันจะรั่ว
อ๋อ
ใช้ไปนานรั่วบางทีก็กากเพชรหลุดบางทีก็ลอกสีลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเปลี่ยนใหม่แหละ
ครับ อืม ลวด เอาไปสูบลมไม่ได้
ไม่ได้คือสูบสูบเสร็จรั่วเลย
ไม่
<laughs> คือพังแล้ว
<laughs> คือพังแล้วก็พังเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ริบบิ้นนี่ยังพอหาได้
ริบบิ้นใช่ยังพอหาได้แต่คือแบบบางคนอย่างเงี้ยค่ะเขาเปลี่ยนชุดเขาก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ตามไปด้วยเพราะว่าให้มันเข้ากับสีชุดค่ะ
ในบ้านเรายังพอหาได้ ครับ อืมท่านผู้ชมถ้าเคยดูเคยชมนะครับการแข่งขันยิมนาสติกจะเห็นว่าชุดการแข่งขันของนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย คิดว่าท่านผู้ชมคงจะสงสัยว่าชุดหนึ่งเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่
คือแล้วแต่แล้วแต่ช่างช่างตัดด้วยอะค่ะเพราะว่าบางคนเงี้ยอย่างเด็กๆอย่างเงี้ยที่เขาเจริญเติบโตเร็วเขาก็จะไปหาช่างที่ตัดไม่แพงมาก
ครับ
แต่อย่างของโมอย่างเงี้ยโมคงไม่เติบโตไปมากกว่านี้แล้ว <laughs> โมก็เลยตัดแบบที่ดีๆไปเลยอะค่ะให้เขาปักเพชรปักเลื่อมอะไรมาให้เลยก็จะแบบหมื่นขั้นต่ำใช่
ครับ โอ้โหหมื่นขั้นต่ำพอๆกับชุดลีลาศเลยนะลีลาศนี่เป็นหมื่นถึงแสนเหมือนกัน
คือคือหมื่นเนี่ยแค่มาแค่ชุดอะค่ะ
ครับ
แล้วเรายังไม่รวมกับปักเลื่อมกับติดเพชรอีก อันนั้นก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม เพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่
แต่ทุกสิ่งนี่คือตัดในเมืองไทย
แต่ในเมืองไทยค่ะ
อืมไม่จำเป็นจะต้องไปต่างประเทศนะในเรื่องเสื้อผ้าอุปกรณ์
แต่อุปกรณ์ต้องสั่งมาจากญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
ในเมืองไทยไม่มีขาย
เมืองไทยไม่มีค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่จะได้มาเปล่าๆนะครับต้องมีการลงทุนทั้งสิ้นแล้วกีฬายิมนาสติกไม่ใช่เป็นกีฬาอาชีพด้วยนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยคนเล่นก็จะไม่เยอะเล่นได้ไม่นานก็ต้องเลิก
ใช่ค่ะคือถ้าจะถ้าเราเห็นเนี่ยเด็กๆจะเล่นเยอะมากรุ่นแบบยุวชนอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้อยพอเยาวชนจะเหลือแค่ไม่ถึงห้าสิบพอประชาชนจะเหลือไม่ถึงแปดคน
ครับ อืม
<laughs> จะลดหลั่นมาเรื่อย
อ่าก็คือพอเยาวเอ่อรุ่นประชาชนเหลือน้อยเนี่ยทุกแข่งมันก็น้อย
ใช่ค่ะคู่แข่งน้อยไม่พอแล้วเวลาที่เราคัดเลือกเพื่อที่จะไปแข่งขันต่างประเทศอะค่ะ
ครับ
ก็จะไม่มี
ไม่มีด้วยอ้าว
เพราะว่าจริงๆแล้วคู่แข่งมันควรจะมีแบบสามสิบคนขึ้นไปเพื่อที่จะเอามาแข่งให้ให้คนที่ได้ดีที่สุดหนึ่งสองสามสี่เนี่ยต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดใช่ป่ะคะแต่อันนี้แปดคนก็คือแบบไม่มีเลยไม่มีตัวเลือก
ครับ ก็เห็น ก็เห็นหน้ากันอยู่แค่เนี้ย
ใช่ค่ะ
<laughs> เออก็คือเราก็เลย บางทีนึกเบื่อไหมอะถามหน่อยว่าแข่งเนี้ย มันก็ได้แชมป์อีกแล้วว่าแข่งกีฬาแห่งชาติเอาเดี๋ยวก็ได้ชิงแชมป์ประเทศไทยก็เราได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าพูดถึงในประเทศไทยอะโมอาจจะได้แชมป์ค่ะแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเราก็ยังไม่ได้แชมป์อยู่ดีแล้วก็ยากด้วยที่จะได้
อืม อ่าฮะอืมกีฬายิมนาสติกลีลาใช่ไหมครับของน้องโมเล่นยิมนาสติกลีลาชาติไหนที่เก่งที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ เก่งที่สุดรัสเซียค่ะ เพราะว่าแชมป์โลกนี่รัสเซียมาหลายปีมาก
อืม
ทุกสมัยโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นรัสเซียได้แชมป์
ครับ เล่นยิมนาสติกลีลานี่มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับบัลเล่ต์ไหม
มีค่ะ
สามารถจะ apply ไปได้ไหม
มีทั้งเกี่ยวข้องกับบัลเล่ต์แล้วก็เกี่ยวกับ jazz dance ด้วย
อ๋อครับ
ต้องเอาคือต้องเอามาผสมผสานกันอย่างการหมุนตัวในยิมอย่างเงี้ยค่ะเอาบัลเล่ต์เข้ามาเกี่ยวข้องเลย
ครับ อืม
ส่วน jazz dance ก็จะเป็นพวกการออกแบบท่าชุดการเต้นการประกอบกับเพลงให้เข้ากับเพลงอะค่ะอย่างบางคนเอาเพลงไมเคิลแจ็คสันมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีท่าเต้นของไมเคิล
อ่ะ อ้าวเหรอ
เราต้องมีธีมของมัน
โอ้โหต้องมี moonwalk ด้วยใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะแล้วน้องโมเคยเรียนบัลเล่ต์ไหมครับ
เคยเรียนค่ะ
เรียนเหมือนกัน
โมเคยเรียนถึงเกรดแปด ตั้งแต่เกรดสามถึงเกรดแปดอะค่ะ
เกรดไหนสูงสุด
มันจะมี advance อะไรต่อต่อไปเรื่อยๆใช่ค่ะแต่โมเรียนถึงแค่เกรดแปดแล้วก็
อ๋อเป็นอะไรว่าไปเรื่อยๆอ่าฮะ
จบ
ก็จบอืมก็เท่ากับเรียน basic แค่นั้นเองอืมดูแล้วเนี่ยกีฬาที่คุณแม่น้องโมให้เล่นเนี่ยดูจะเป็นกีฬาที่
เอาแค่พื้นฐานอย่างเดียวค่ะ
ส่งเสริมบุคลิกภาพคือสำหรับ สุภาพสตรีโดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะถ้าสังเกตดูเนี่ยนักยิมนาสติกเนี่ยเหมือนกับถอดบล็อกออกมาเหมือนกันหมดเลยทรงจะอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมลองดูน้องโมเนี่ยทรงจะสูงสูงขายาวๆคนเด็กที่เล่นยิมรูปร่างจะเป็นอย่างนี้หมดไหม
หมดค่ะเกือบหมด
เป็นเพราะอะไร
ถ้าเป็นถ้าเป็นระดับชาตินะคะจะต้องเป็นอย่างนี้หมดเลยเพราะว่าเหมือนเราคัดมาแล้วด้วย
ครับ อืม
<laughs> คือถ้าเกิดว่าคนที่เล่นแบบยังไม่ยังไม่ถึงขั้นระดับชาติอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
ครับ อืม
ส่วนที่เป็นขึ้นระดับมาถึงระดับชาติอะค่ะก็จะเป็นแบบหุ่นต้องแบบนี้
ครับ
ใช่
อืมเพราะเคยสังเกตอย่างลูกสาวของ พี่แหวนที่มาสุตสุนทร
ค่ะปันปัน
น้องปันปันอ่าก็หุ่นจะคล้ายๆน้องโมเลยรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะหุ่นนี่จะสูงสูงขายาวๆแต่ตอนนี้น้องปันปันไม่ได้เล่นละ
ค่ะ ไม่ได้เล่นแล้วค่ะ
คงจะอยู่วงการบันเทิง
ใช่วงการบันเทิงไปแล้ว
และโมไม่เข้าวงการบันเทิงมั้ง
โมคงสายไปแล้วมั้งคะ
เหรออ้าวไม่แน่นะอายุเพิ่งเท่านี้เองเคยได้เล่นละครหรือเล่นหนังบ้างไหมครับ
เคยเล่นแต่หนังสั้นนะคะแต่ก็เป็นหนังเกี่ยวกับยิมนาสติก
อืม อ๋อ
ใช่เรื่องพี่น้องตอนนั้นเขารู้สึกเขาจะทำหนังแบบหนังสั้นเก้าเรื่องเก้าผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มีโอกาสไปเล่น
ครับ อ่า ครับชอบไหม
ชอบเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับยิมนาสติก
อ๋อแล้วเกิดให้เล่นบทอื่นนะไปเล่นอย่าง พวกสุภาพบุรุษจุฑาเทพแล้วเราเป็นหนึ่งในตัวหญิงที่คู่กับคุณชายทั้งหลายอะไรเงี้ยคิดว่าเล่นได้ไหม
คือถ้าให้โมไปเล่นบทแบบเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานคงเล่นได้ค่ะแต่ถ้ามีบทดราม่าเมื่อไหร่นี่โมทำไม่ได้จริง
เหรอ ไม่ได้ใช่ไหม บอกแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นน้องโมอย่างนี้นะเออถ้า ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือโก๊ะอะครับท่านผู้ชมถ้ารู้คำว่าโก๊ะเป็นไงนะจะรู้ดีว่าน้องโมเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่าทำไม อยู่ดีๆถึงเลิกเล่นทีมชาติ
อาจจะด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วโมอยากอยากเลิกตั้งแต่เอเชียนเกมแล้วค่ะเอเชียนเกมที่จีนตอนนั้นแล้วทีนี้
ครับ
โค้ชโมก็บอกว่าครูไก่อะค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าเออน่าจะเล่นต่อนะเพราะว่าครั้งหน้าเนี่ยมีซีเกม
อืม
มีซีเกมต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โมก็อ่ะโอเคซีเกมครั้งสุดท้ายนะที่อินโดอะค่ะ
ครับ อินโดนีเซียก็สนามเอเชียนเกมสุดท้ายที่กวางโจวสองพันสิบ
สองพันสิบ
อืมอืม
แล้วก็สองพันสิบสอง
ครับ อืมสองพันสิบส อง สองพันสิบสอง สองพันสิบ เอเชียนเกมสองพันสิบสองก็จะเป็นอ่า
สองพันสิบเอ็ดสองพันสิบเอ็ดเอเชียนเกมเอ้ยซีเกมต่อ
อ่าฮะ สี่เกมใช่ปีที่น้ำท่วม
ใช่ ค่ะ
อืมแล้วก็เอเชียนเกมที่กวางโจวได้เหรียญได้อะไรไหม
ไม่ได้ค่ะได้แค่บอลติดหนึ่งในแปด
ติดหนึ่งในแปดถือว่าสูงหรือยังสำหรับเรา
ยัง
อืม
คือจริงๆแล้วถ้าเราจะไปถึงให้ถึงระดับโลกอะค่ะระดับเอเชียเราต้องติดหนึ่งในสามแล้ว
อื
ค่ะ
มอืมฮึ เพราะคิดว่าเพราะอะไรทำไมเราไปไม่ได้ไกลมากกว่านี้
อาจจะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอย่างอย่างเช่นกติกาหรืออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะคือกติกาเนี่ยจะออกมาจากยุโรปใช่ปะคะจากรัสเซียจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กว่าจะมาถึงประเทศไทยเขาก็คงฝึกซ้อมไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับ อื ม
กว่าที่เราจะรู้กติกาอย่างแน่นอนอย่างแท้จริงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปถึงไหนแล้วเหมือนกัน
อ่าฮะอ๋อแสดงว่าเรายังล้าหลังในเรื่องพูดอย่างนี้อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
อือฮึแต่ว่าและเทคนิคการเล่นกันต่างๆเนี่ยเราตามตามตามโลกทันไหมครับ
ถ้าพูดถึงเทคนิคเทคนิคพวกท่าท่าความยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่เป็นรองเขาเลย
อือฮึ ครับอืม
แต่เราแพ้ตรงที่การออกแบบท่าชุด
ครับ
แล้วก็เรื่องของกติกาที่เราไม่แน่นอนเพราะว่าในยิมนาสติกเนี่ยต้องเขียน symbol ใช่ป่ะคะถ้าเราเขียนผิดเขาไม่ให้เราเลยท่านั้น
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอ๋อก็เป็นเรื่องที่
สมมุติท่านั้นหนึ่งคะแนนอย่างเงี้ยเราเขียน
ครับ
symbol ไปผิดหนึ่งคะแนนหายไปเลย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องแบบเป๊ะอะค่ะเรื่องกติกา
หนึ่ง ครับ หนึ่งคะแนนก็เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
นอกจากสาเหตุอื่นๆที่น้องโมบอกว่าที่เลิกเล่นทีมชาติเนี่ยการที่ซีเกมครั้งที่ยี่สิบเจ็ดที่พม่าเนี่ยไม่มียิมนาสติกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจเลิก
ค่ะ คือเป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะตอนแรกโมกะจะเล่นซีเกมที่พม่าครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะก็ทีนี้พอไม่มีที่พม่าก็เลยตัดสินใจเลิกเลย
ครับ ครับ อืมแหมเสียดายก็ยังเสียดายฝีมือจริงๆเนี่ยยังเล่นได้อยู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับยังอยู่กับน้องโมธาราทิพย์ศรีดีครับ